บทที่ หนึ่งพันหนึ่ง เขาต้องตายข้อผิด เมื่อสามปีที่แล้วเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเจียงเฉิน และในขณะนั้นความแข็งแกร่งของเจียงเชนยังอ่อนแอมากเขายังไม่ถึงระดับพลังเหนือธรรมชาติด้วยซ้ำ ในระดับนี้มันสามารถทำร้ายเขาได้ และยังได้รับบาดเจ็บสาหัสหากสิ่งนี้รอให้เจียงเชนเติบโตขึ้นมันจะคุกคามเขาอย่างแน่นอนเขาคิดว่าเจียงเชนตายไปแล้วแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าหลังจากสามปีเจียงเชน จะปรากฏตัวอีกครั้งและเขาก็มาถึงประตูจือซิ่งกล่าวด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยฉันจะไปพบเขาด้วยตัวเองที่ด้านข้างชางซ่งมองที่จือซิ่งอย่างสงสัยและถามว่าเจียงเฉินผู้นี้เป็นใคร ผู้ซึ่งควรค่าแก่การพบเห็นด้วยตนเองจือจือด้วยใจที่มืดมนเขาพูดอย่าดูถูกนักรบดินที่ชื่อเจียงเฉินเมื่อฉันมายังโลกเมื่อสามปีที่แล้วเขาไม่ได้เข้าสู่อาณาจักรพลังเหนือธรรมชาติในขณะนั้น เขาเพียงแค่แก้มันสามโซ่ตรวนอย่างไรก็ตามด้วยความแข็งแกร่งเช่นนี้เขาใช้ศิลปะการต่อสู้อันทรงพลังของเขาและทำร้ายฉันอย่างรุนแรงหลังจากที่ฉันได้รับบาดเจ็บสาหัส ฉันสูญเสียประสิทธิภาพการต่อสู้ของฉันและถูกนักรบดินจับและขังไว้เป็นเวลานานโอ้เมื่อได้ยินดังนั้นคังสงก็สนใจเช่นกัน การปลดโซ่ตรวนทั้งสามสามารถทำร้ายความสมบูรณ์แบบของพลังเหนือธรรมชาติเขายังดูตกใจจีเอ็กซินยืนขึ้นก้าวหนึ่งและเดินไปที่ตีนเขาที่เชิงเขาเจียงเฉินกำลังรออยู่ที่นี่ การรอนี้คือสิบนาทีสิบนาทีต่อมากลุ่มคนก็ปรากฏตัวขึ้นในสายตาของเขาผู้นำที่เขารู้จักพบกันเมื่อสามปีที่แล้วและคนนั้นคือจีเอ็กซินสาวกบางคนที่มากับเขาเป็นศิษย์ของนิกายดาบเทียนเจือ และมีชายคนหนึ่งในชุดคลุมสีเหลืองที่เขาไม่รู้จักเขาเห็นเจียงเฉินอย่างสิ้นหวังจากระยะไกลรูปลักษณ์ของเจียงเชนไม่เปลี่ยนแปลงแต่ทันทีที่เขาเห็นเจียงเชนมันเหมือนกับเห็นงูพิษ และหัวใจของเขาก็สั่นสะท้านไม่ได้เกิดอะไรขึ้นจือวีทำหน้าสงสัยทำไมฉันถึงรู้สึกใจสั่นเมื่อเห็นเจียงเฉินชาเองซ่งก็เช่นเดียวกันหลังจากที่ได้เห็นเจียงเฉิน เขารู้สึกราวกับว่าเขาถูกปีศาจจ้องมองและเขาก็รู้สึกไม่สบายใจอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้พูดอะไรหวยซินไม่ได้พูดอะไรมากเดินไปข้างหน้าอย่างก้าวกระโดดปรากฏตัวต่อหน้าเจียงเชน และจ้องที่เขาด้วยท่าทางต่ำ เจียงเชนเป็นคุณจริงๆหรือเจียงเชนยิ้มและพูดว่า หวยซิ่งฉันยังไม่ได้ไม่ได้เจอคุณมาหลายปีแล้วคุณเห็นฉันทันทีที่ฉันกลับมาในช่วงสามปีที่ผ่านมาฉันคิดถึงคุณตลอดเวลาเจียงเฉินยิ้มอย่างสดใสคนที่ไม่รู้ว่าเจียงเชนและหวยซิน เป็นพี่น้องที่ดีจริงๆที่ไม่พูดอะไรเขาจ้องไปที่เจียงเชนด้วยสุดใจของเขาเมื่อสามปีก่อนเขาอิจฉาทักษะเฉพาะตัวของเจียงเฉินดังนั้นเขาจึงประมาทและเดินตามทางของเจียงเฉินถ้านักรบดินฆ่าเขา เขาคงตายไปนานแล้ว ฮ่าฮ่ารุ่นพี่ ในขณะนั้นเสียงหัวเราะดังมาจากระยะไกล ฉันได้ยินมาว่าคนที่ทำร้ายนายเมื่อสามปีที่แล้วปรากฏตาตัว ทันทีที่เสียงนั้นดังขึ้นชายคนหนึ่งก็วิ่งไปอย่างรวดเร็วและปรากฏแต่ตัวขึ้นในสายตาของเจียงเชนในทันทียุ่งดวงตาของเขาเฉียบแหลมเขาจ้องไปที่เจียงเฉินต่อหน้าเขา เลียริมฝีปากที่แห้งผากของเขาและพูดว่านั่นคือเด็กคนนี้หรือเปล่าวางแผนที่จะทำมันเจียงเชนมองไปที่ชายที่ปรากฏตัวผู้ชายคนนี้เขารู้ เขาได้อ่านบันทึกในฟอรัมนักศิลปการต่อสู้ผู้ชายคนนี้เรียกว่าความตายหลังจากปรากฏตัวบนโลกเขาไปที่ราชวงศ์เจียงเพื่อช่วยจู่ซินและสังหารหมู่ในราชวงศ์เจียงสังหารมนุษย์ไปหลายแสนคน เขาสูญเสียโนทามมือของเขาเต็มไปด้วยเลือดเมื่อเห็นบุคคลนี้เลือดในร่างกายของเจียงเชนก็เดือดและหัวใจของเขาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่ากำหมัดจ้องมองที่เดซินี่และพูดอย่างเย็นชาว่าคุณคือโชคชะตา โย่เจ้าเด็กเจ้าเคยได้ยินเกี่ยวกับข้าหรือไม่เดซินี่มองเจียงเชนด้วยรอยยิ้มขี้เล่นและกล่าวว่าใช่ฉันคือเดซินี่เจียงเชนจ้องมาที่เขาคำพูดต่อคำเขาพูดเป็นคำพูด ฉันไม่ได้มาที่โจชานแต่เดิมฉันกำลังมองหาฮวยซินเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งต่างๆแต่ตอนนี้เมื่อคุณปรากฏแต่ตัวแล้วความคับข้องใจและความคับข้องใจในอดีตบางส่วนจะได้รับการคลี่คลายในวันนี้ โอ้น้องชายอย่ามายุ่งจือซิ่นหยุดทันเจียงเชนต่อหน้าเขาทำให้เขารู้สึกคุกคามเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจียงเชนในช่วงสามปีที่ผ่านมาแต่เขาสามารถเดาได้ว่าตอนนี้เจียงเชนไม่ใช่ เจียงเชนอีกต่อไปมิฉะนั้นเมื่อเผชิญหน้ากับเจียงเชนเขาจะไม่รู้สึกถึงอาการใจสั่นมันสามารถทำให้เขารู้สึกใจสั่นบ่งบอกว่าความแข็งแกร่งของเจียงเชนตอนนี้แข็งแกร่งมาก เมื่อจือซิ่นพูดเช่นนี้จือเฟดสัมผัสได้และเขารู้สึกว่าลมหายใจของเจียงเฉินเย็นชาชั่วร้ายมากราวกับปีศาจอย่างไรก็ตามเขาไม่มีอะไรต้องกลัวแผ่นดินที่นี่นักรบดินอ่อนแอมากเขาไม่กลัว ฮวยซินรู้ว่าฮวยมิ่งเป็นใครเขากังวลว่าฮวยฟุงจะวุ่นวายเขาลุกขึ้นทันเวลายืนต่อหน้าฮวยฟุงมองไปที่เจียงเชนและถามว่าคุณมาหาฉันเกิดอะไรขึ้น เจียงเชนพูดอย่างเฉยเมยฉันจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ในตอนนี้ฉันจะพูดถึงมันหลังจากที่ฉันฆ่าฮวยมิ่งฮ่าฮ่าฮวยมิ่งหัวเราะออกมาดังๆเด็กหนุ่มมันขึ้นอยู่กับคุณใช่แล้วแต่ฉันเจียงเฉินกัดฟัน ครั้งหนึ่งเจ้าเคยไปราชวงศ์เจียงหลังจากที่สังหารเจียงเชนไปหลายแสนคนคุณรู้ไหมว่าฉันเป็นใครจักรพรรดิแห่งราชวงศ์เจียง เขาเป็นปู่ของฉันเจ้าฆ่าคนของปู่ข้าเจียงเฉินอคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวรัศมีในร่างกายของเขาเริ่มรุนแรงขึ้นทันทีหมอกสีดำบางส่วนเล็ดลอดออกมาจากร่างกายของเขา และรูม่านตาสีดำสนิทของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีแดงในขณะนี้ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นฆาตกรที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นเป็นสัตว์เดรัจฉานมันมีพลังงานปีศาจในร่างกายและมีความเกลียดชังต่อร่างกายอย่างไร้ขอบเขต ความตายเจียงเฉินคำรามออกมาข้างหน้าหลายคนถอยกลับเล็กน้อยแม้แต่เดซินี่และคังสงก็ยังถอยห่างออกไปไม่กี่สิบเมตรพวกเขาจ้องไปที่เจียงเชนในตอนนี้รัศมีของเจียงเชน แข็งแกร่งเกินไปน่ากลัวเกินไปเจียงเชนยืดออกไปออกนิ้วชี้ไปที่เดซินี่ด้วยนิ้วของเขามีออร่าสีดำที่ไร่มนออร่าสีดำเหล่านี้รวมตัวกันเป็นลวดลายลึกลับ ราวกับกลุ่มปีศาจที่ไร่รำอย่างบ้าคลั่งมานี่ให้ตายเถอะเจียงเฉินคำรามชั่วขณะหนึ่งเดซินี่ตกใจกับรัศมีในร่างกายของเจียงเชนหลังจากเฉื่อยเป็นเวลาหลายวินาที เขาก็ตอบสนองและพูดอย่างเย็นชาว่าฉันเกรงว่าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จน้องชายหย่าจือซิ่งพูดทันเวลาพยายามยึดจือหมิงไว้แต่ก็สายเกินไปจือหมิงรีบวิ่งเข้าไปพร้อมกับกำหมัดแน่น และปรากฏตัวต่อหน้าเจียงเฉินในทันทีเขากำหมัดเขาชกออกภายในหมัดนั้นมีพลังอันน่าสะพรึงกลัวหมัดนี้สามารถแยกภูเขาได้และหมัดนี้ก็สามารถแยกพื้นเผชิญหน้ากับหมัดที่น่าสะพรึงกลัวเจียง เชนไม่กลัวสัมผัสบูมหมัดปะทะกันกองกำลังที่น่ากลัวชนเข้าด้วยกันและความว่างเปล่าก็ส่งเสียงดังสนั่นร่างกายของเจียงเชนสั่นสะเทือนไปสองสามเก้า ทั้งหมดที่เขารู้สึกได้ก็คือพลังที่น่าสะพรึงกลัวที่เต็มร่างกายของเขาด้วยแขนของเขาทำให้เลือดในร่างกายของเขาร่วงหล่นความตายก็ไม่ดีเช่นกันหมัดของเขาชาและเขาไม่สามารถช่วยสั่นแขนได้ ความแข็งแกร่งทางกายภาพช่างแข็งแกร่งอะไรเช่นนี้โชคชะตาตกตะลึงในทางกลับกันเจียงเชนกำลังจ้องมองที่เดซินี่ความแข็งแกร่งของเดซินี่ นั้นแข็งแกร่งมากและฐานการเพาะปลูกของเขามีอย่างน้อยแปดผนึกด้วยความแข็งแกร่งทางกายภาพนี้เขาไม่สามารถฆ่าหรือเอาชนะโชคชะตาได้ในเวลานี้จิตใจของเขาก็เคลื่อนไป หมอกสีดำจำนวนนับไม่ถ้วนก่อตัวขึ้นในร่างกายและหมอกเหล่านี้รวมตัวกันเป็นดอกบัวสีดำดอกบัวสีดำออกมาและลมหายใจที่น่าสะพรึงกลัวก็เติมอากาศเมื่อทุกคนเห็นดอกบัวสีดำสีหน้าของพวกมันเปลี่ยนไป และการแสดงออกของพวกเขาก็หวาดกลัวนี่มันคืออะไรพลังเวทมนต์พลังปีศาจเขาเป็นมารหรือเป็นไปไม่ได้จะมีปีศาจอยู่บนโลกได้อย่างไร ที่ หนึ่งพันสอง ความปรารถนาที่จะต่อสู้ข้อผิดพลาดของเมื่อดอกบัวสีดำปรากฏขึ้นทุกคนต่างตกตะลึงดอกบัวสีดำมีพลังเวทมนต์ที่ทรงพลังเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์บนโลกจะมีพลังปีศาจที่ทรงพลังเช่นนี้เจียงเฉินไม่ใช่มนุษย์เขาเป็นปีศาจ ในฐานะมนุษย์บนโลกพวกเขาอาจไม่รู้เกี่ยวกับปีศาจแต่ฮวยซินมาจากแคงเรียวและรู้เกี่ยวกับการมีอยู่ของปีศาจผนึกของโลกในปัจจุบันเกี่ยวข้องกับปีศาจแม้แต่เดสตินีก็ยังตกใจในตอนนี้ เขาไม่มีความเย่อหยิ่งอีกต่อไปแล้วใบหน้าที่หยาบคายของเขามีความตื่นตระหนกและร่างกายของเขาก็ถอยหลังไปเรื่อยๆความตายเจียงเฉินชี้ไปที่ความตายของเขาดอกบัวสีดำบินผ่านไปอย่างรวดเร็ว บอเด็กขยี้มันด้วยพลังเวทมนต์มหาศาลก่อนที่เดสตินีจะตอบสนองร่างกายของเขาก็ถูกห่อหุ้มด้วยพลังงานปีศาจพลังปีศาจบีบรัดร่างกายของเขาราวกับลวดเหล็กมีสีหน้าเจ็บปวด สีหน้าของเขาบิดเบี้ยวและน่ากลัวอาพลังปีศาจบุกเข้ามาและเขาได้รับความเจ็บปวดอย่างน่าสยดสยองเขาเร่งเร้าพลังทั้งหมดของเขาให้หลุดพ้นแต่พลังของปีศาจนั้นช่างน่าสะพรึงกลัว ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถหลุดพ้นได้บูมหลังจากนั้นไม่นานร่างของเขาก็ระเบิดและหายไปจากสายตาของทุกคนในทันทีเมื่อเห็นความตายที่ร้ายแรงความโกรธในหัวใจของเจียงเชนค่อยๆ สงบลงดอกบัวสีดำเปลี่ยนเป็นออร่าสีดำและเข้าสู่ร่างกายของเขาและการแสดงออกของเขาก็กลายเป็นปกติในตอนนี้เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนเขาเป็นแค่คนสองคนฮวยซินเพิ่งเห็นน้องชายของเขาตายในมือของเจียง เชนเขารู้ถึงความแข็งแกร่งของโชคชะตาและเขาได้ปลดผนึกที่แปดแล้วแต่ในมือของเจียงเฉินเขาถูกฆ่าตายในทันทีเขาค่อนข้างยากที่จะเชื่อคุณก็รู้เมื่อสามปีที่แล้วเจียงเชน เป็นมดในสายตาของเขาอย่างไรก็ตามในเวลาเพียงสามปีเจียงเฉินก็แข็งแกร่งขึ้นมากไม่น่าเชื่อเจียงเจียงเฉินเจ้าจือซิ่นจ้องเจียงเฉินเขาไม่รู้ เจียงเฉินมีพลังอสูรที่ทรงพลังเช่นนี้ได้อย่างไรเจียงเชนก็ดูสิ้นหวังเช่นกันในขณะนี้เขาวางแผนที่จะฆ่าเดสแพร์เขาไม่เคยรู้ถึงพลังแห่งพลังเหนือธรรมชาติในชีวิตของเขามาก่อน แต่ตอนนี้เขารู้แล้วแม้แต่ชายที่แข็งแกร่งอย่างฮวยมิ่งก็สามารถฆ่าได้ง่ายอาจฆ่าฮวยซินและแม้แต่ฆ่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดจากแคงเรียวหลังจากมีความคิดนี้เจียงเชน มีรอยยิ้มที่สดใสบนใบหน้าของเขาจือซิ่นฉันไม่ได้พบคุณมาสามปีแล้วสามปีมานี้ฉันคิดถึงคุณตลอดเวลาเจียงเฉินยิ้มและดอกบัวสีดำก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งเขากระโดดและยืนบนดอกบัวสีดำมองไปที่จือซิ่น ชางซ่งและสาวกของนิกายเทียนจือบางคนที่อยู่ข้างหน้าเขาจูเด็กซินอย่าหาว่าข้าไม่ให้โอกาสเจ้าได้มีชีวิตอยู่มาเริ่มกันเลยเอาชนะข้าความคับข้องใจครั้งก่อนจะมลายหายไปถ้าเจ้าแพ้การต่อสู้ ที่แห่งนี้คือที่ที่กระดูกของเจ้าจะอยู่ถูกฝังในวันนี้เสียงของเจียงเฉินดังก้องไปให้พ้นจอวีซินตะโกนสาวกเทียนเจอเซ็กที่อยู่เบื้องหลังเขารีบถอยกลับอย่างรวดเร็ว ปรากฏตัวในระยะไกลและเฝ้าดูจากระยะไกลคังซงก็ปรากฏตัวออกไปไกลเช่นกันที่นี่เหลือเพียงจือซินและเจียงเฉินเท่านั้นจือซินกระตุ้นวิธีการเต้นของหัวใจพลังงานที่โกรธแค้นในร่างกายไหล ลมหายใจในร่างกายจะรุนแรงถึงขีดสุดในทันทีลมหายใจนี้พุ่งขึ้นไปบนฟ้ากระจายเมฆบนท้องฟ้าและท้องฟ้าก็แจ่มใสทันทีเมื่อเผชิญหน้ากับเจียงเชน ฮวยซินรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อยในใจเพราะเขาไม่รู้ว่าเจียงเฉินมีประสบการณ์อะไรบ้างในช่วงสามปีที่ผ่านมาเขาไม่รู้เจียงเฉินมีพลังงานปีศาจที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้อย่างไรอย่างไรก็ตาม เขารู้ว่าวันนี้เขาต้องเคลื่อนไหวอย่างแรกเจียงเชนฆ่าน้องชายของเขาถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยเขาจะยืนอยู่บนโลกได้อย่างไรประการที่สองเจียงเชนต้องการจะฆ่าเขาหากเขาไม่ดำเนินการ สิ่งมีชีวิตจากอาณาจักรชางจะมองเขาอย่างไร เจ้าหนูให้ตายเถอะจือสิ้นคำรามเสียงคำรามดังจนหูหนวกพื้นดินสั่นสะเทือนคลื่นเสียงที่น่ากลัวพัดผ่านเจียงเฉินรู้สึกชาในแก้วหูเท่านั้น พลังงานที่ทำให้โกรธในร่างกายของเขาวิ่งเข้าไปในร่างกายของเขาอย่างควบคุมไม่ได้และแม้แต่พลังงานเลือดของเขาก็ร่วงลงแต่เขาไม่สามารถระงับพลังเลือดที่รุนแรงได้คอของเขาร้อนและเลือดก็ไหลล้น อย่างไรก็ตามเขาฝืนทนและกลืนเลือดจากลำคอของเขาอย่างแรงมันเป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัวไม่เลวเลยที่มันได้บรรลุถึงความสมบูรณ์แบบที่ยิ่งใหญ่ของเก้าผนึกแห่งความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ จิงเฉินตกใจในใจในแง่ของความแข็งแกร่งของปราณแท้จริงเขาอยู่ไกลหลังจือสิ้นสิ่งที่เขาอาศัยคือกายและดอกบัวสีดำของเขาเองตอนนี้ดูเหมือนว่าถ้าเขาอาศัยเพียงเนื้อหนัง เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่สิ้นหวังเลยในขณะนี้ฮวยซินก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขาจีเอ็กซินกำหมัดของเขาและกระแทกมันลมหมัดนั้นทรงพลังกวาดล้างด้วยท่าทางที่บเด็กขยี้ทุกอย่าง จิงเฉินกำลังคิดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆและเขาก็ประมาทอยู่ครู่หนึ่งและหมัดอันน่าสะพรึงกลัวก็กระทบร่างกายของเขารอยแตกปรากฏขึ้นในร่างกายของเขาในทันทีและร่างกายของเขาก็บินออกไปอย่างรวดเร็ว ใช้เวลาหนึ่งกิโลเมตรเพื่อถอยหลังเพื่อบรรเทาแรงนี้ ในขณะนี้เจียงเชนสามารถสัมผัสได้ว่ามีรอยแตกปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของร่างกายของเขา ราวกับว่ากระจกด้านหนึ่งถูกกระแทกและมีรอยแตกเล็กๆนับไม่ถ้วนที่จะแตกเมื่อสัมผัสช่างเป็นพลังที่แข็งแกร่งอะไรเช่นนี้ เป็นครั้งแรกที่เจียงเชนต่อสู้กับโรงไฟฟ้าที่มีพลังเหนือธรรมชาติ พลังแห่งความสิ้นหวังทำให้เขาตกใจอย่างสมบูรณ์ แม้ว่าความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาจะแข็งแกร่ง แต่เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่สิ้นหวัง เมื่อเขากำลังจะหยุดจู่ๆพลังอันทรงพลังก็ปรากฏขึ้นในร่างกายของเขา และพลังนี้ก็ได้ซ่อมแซมร่างกายที่บาดเจ็บสาหัสอย่างรวดเร็ว ภายในเสี้ยววินาที อาการบาดเจ็บในร่างกายก็หายเป็นปกติ นี่เจียงเฉินตกใจเขาได้รับบาดเจ็บเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดใหม่ อาการบาดเจ็บนี้ร่างกายจะฟื้นตัวโดยอัตโนมัติหรือไม่ ช่างเป็นร่างกายที่มหัศจรรย์จริงๆ เจียงเฉินตกใจ ในเวลานี้เขามาเพื่อความมั่นใจแม้ว่าจะเป็นพลังเหนือธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบ ตราบใดที่เขาไม่สามารถฆ่าเขาได้ในไม่กี่วินาที เขาก็ยังคงเป็นอมตะเขาเดินไปสู่ความสิ้นหวังทีละขั้น จือซิ่นด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขา สามารถฆ่าชายที่แข็งแกร่งด้วยก้าวผนึกในกระบวนท่าเดียว เพราะเขาบรรลุขอบเขตความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ กล่าวได้ว่าเขาได้ก้าวเข้าสู่ความพิเศษในครึ่งก้าว ตอนนี้เขาไม่สามารถฆ่าเจียงเชนด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว ใบหน้าของเขาค่อยๆมืดลง เด็กคนนี้เขามีประสบการณ์อะไรบ้างตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทำไมเขาถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ หัวใจของจือซิ่นเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า ศักยภาพของเจียงเชนนั้นน่ากลัวโตมาแบบนี้ต้องหายนะแน่นอนโทรออก เขาชักดาบออกมาอย่างแหลมคมนี่คือดาบยาวที่มีลำตัวสีม่วงดาบยาวชี้ในแนวนอนและแสงดาบสีม่วงไหลไปกับดาบยาวจิตใจของเจียงเชนเคลื่อนไหวและดอกบัวสีดำก็กลายเป็นออร่าสีดำหมอกสีดำเหล่านี้รวมตัวกันเป็นดาบยาวสีดำ ดาบยาวปรากฏขึ้นและระเบิดออกไปอย่างรวดเร็ว แต่จือซิ่นคำรามเขาถือดาบยาวสีม่วงโจมตีอย่างรุนแรง เขาชักดาบออกมาอย่างต่อเนื่อง ทุบดาบยาวขนาดใหญ่ที่หมอกดำแปลงร่าง ทุกครั้งที่ดาบยาวสีดำถูกทุบจิงเฉินจะต้องทนทุกข์กับฟันเฟือง จือซิ่นพุ่งไปข้างหน้าและโจมตีดอกบัวดำก่อน เพราะเขาเห็นว่าบัวดำนี้แปลกมาก และถ้าเขาต้องการจะฆ่าเจียงเฉิน เขาต้องทำลายดอกบัวดำก่อนเขาแทงดอกบัวสีดำด้วยดาบของเขา ในดอกบัวสีดำพลังเวทมนต์ดำเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว พลังแห่งมารเป็นเหมือนเถาวัลย์ที่เติมดาบยาวสีม่วงอยู่ตลอดเวลา และดาบยาวสีม่วงก็ถูกกลืนหายไปในทันทีและถูกทำลายล้างอย่างสมบูรณ์หวยซิน ขว้างดาบของเขาอย่างรวดเร็วและร่างกายของเขาก็ถอยกลับอย่างรวดเร็วในเวลาเดียวกันพลังทั้งหมดถูกเปิดใช้งานและทรูฉีที่น่าสะพรึงกลัวก็โจมตีดอกบัวสีดำดอกบัวสีดำแตกสลายในทันที มันกลายเป็นออร่าสีดำจำนวนนับไม่ถ้วนและของเก่าเข้าไปในร่างกายของเจียงเฉินและร่างกายของเจียงเชนก็ถอยหลังไป สอง สาม เก้าในขณะนี้เลือดในร่างกายของเขาร่วงหล่นและมีเลือดไหลออกมาเต็มปาก ใบหน้าของจือซิ่งต่ำลงอย่างน่ากลัวเขาจ้องไปที่เจียงเชนอย่างดื้อรั้นด้วยสายตาที่ตกตะลึงเขาไม่เคยคิดว่าดอกบัวสีดำจะชั่วร้ายขนาดนี้ และเขาไม่เคยคิดว่าเจียงเฉินในปัจจุบันจะแข็งแกร่งขนาดนี้จริงๆ